สวัสดีครับ จากบริษัท Itokin เทคโนโลยีจำกัดนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเครื่อง Gloss Meter DG60 Pro นะครับ เราก็มาดูกันเลยว่าในกล่องที่ได้ไปให้อะไรมาบ้าง อย่างแรกก็ได้เป็นตัวเครื่องขนาดกระทัดรัด เหมาะมือ ด้านหลังจะบอกโมเดล Charging Port แล้วก็แรงดันกระแสในการทำงาน Serial Number ด้านขวาของตัวเครื่องก็จะมีพอร์ตสำหรับชาร์จ USB Type C ครับ ด้านบนจะเป็นปุ่มสำหรับเปิดเครื่องปิดเครื่อง ปุ่ม Test ตัวเครื่องสามารถแยกออกมาได้เป็นแม่เหล็ก ที่ฐานก็จะเป็นแท่นสำหรับ calibrate มีค่า GU มาให้ 92.9 บอก Serial Number ตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับใส่สายรัดข้อมือ ชิ้นนี้ เพื่อความสะดวกสบายในการพกพา มีผ้าเช็ดเลนมาให้ มีสายชาร์จ มีคู่มือ คู่มือจะมี2ภาษา ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ มาเริ่มกันที่ตัวเครื่องนะครับ กดปุ่มเปิดขึ้นมา กดอีกทีเพื่อ calibrate 92.9 เราก็มาเช็คที่ฐานนะครับ 92.9 สเปคตัวนี้ก็จะเป็นวัดที่มุม 60 องศาหน่วย GU นะครับ วัดได้ตั้งแต่ 0 ถึง 1,200 GU 0 ถึง 100 GU แรก ความละเอียดจะ 0.1 GU แต่ถ้ามากกว่า 100 GU ขึ้นไปความละเอียดจะเหลือ 1 GU ค่า Error จะอยู่ที่ประมาณ 0.1% บวกลบนะครับ ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ก็ขนาดความจุ 450 มิลลิแอมป์สามารถวัดต่อเนื่องกันได้ 15,000 ครั้งครับผม หน้าจอก็ขนาด 1.14 นิ้ว จอสีครับผม ขนาดตัวเครื่อง น้ำหนักตัวเครื่องก็เบามากครับ อยู่ที่ประมาณ 116 กรัม ตัวเครื่องก็จะดับอัตโนมัติเมื่อเราไม่ได้ใช้งานก็ทำให้ประหยัดแบต ไซส์กว้างคูณยาวคูณสูงก็ กว้างประมาณ 84 มิลลิเมตร ยาว 70 มิลลิเมตร หนาอยู่ที่ 17 มิลลิเมตรครับผม ก็การใช้งานก็ไม่มีอะไรมากกดปุ่มเปิดค้างไว้ ตัวเครื่องขึ้นมา ตัวหน้าจอจะโชว์โหมดของการวัด แล้วก็เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ แล้วอันนี้หน้าจอ แสดงผลค่าที่วัดได้ ตอนนี้จะบอกเฉยๆว่าวัดที่มุม 60 องศา ครับผม กด 1 ครั้ง มันจะวัดได้ 92.9 สมมุติเราจะไปวัดบนพื้นผิวอื่น แล้วก็ วัด ค่าก็จะโชว์มาประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปลอง วัดงานจริงกันเลยดีกว่าครับ นี้เราก็จะมาลองวัดงานจริงนะครับ ตัวเครื่องเป็นแม่เหล็กนะครับ สามารถ ดูดติดกับ ตัวรถยนต์ได้เลย ตัวถังรถยนต์ได้เลย เราก็ทำการวัด ได้ 86.3 GU เราลองมาเทียบอีกคันหนึ่ง นี่ครับ มันเป็นแม่เหล็กดูดติดตัวถังรถยนต์ได้เลย ก็ลองกดวัดดู ตัวเครื่องนี้สามารถเปลี่ยนโหมดได้โดยการกดปุ่มค้างไว้ 2 วิ ตัวเครื่องจะทำการเข้าโหมดวัดออโต้ เนี่ยครับ มันจะวัดต่อเนื่อง ปิ๊บปิ๊บไปเรื่อยๆ เอาไปวัดหลายจุด ถ้าจะกลับโหมดเดิมเราก็แค่กดปุ่มค้างไว้ 2 วิ ตัวเครื่องก็จะวัดก็ต่อเมื่อเรากดปุ่มวัดครับผม ครับ ทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับผม ขอ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ส่วนถ้าหากสนใจติดต่อได้ที่ LINE @Itokin ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัท Itokin เทคโนโลยีนะครับ หรือสายด่วน 0887777277 หรือสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ